มีด้วยกันสองแบบนะครับเพื่อนๆมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือคั่วไฟแรงนะครับคั่วไฟเข้มกับคั่วไฟอ่อนนะครับคั่วไฟเข้มนะครับกับคั่วไฟอ่อนนะครับสำหรับดินคนท้องนะครับดินคนท้องก็คือทำมาสองแบบเนาะคั่วไฟเข้มกับคั่วไฟอ่อนครับเพื่อนๆคั่วไฟเข้มนะครับกับคั่วไฟอ่อนนะครับอ่ะเรามาว่ากันเลยนะครับสำหรับดินคนท้องนะครับเพื่อนๆก็คืออ่าเป็นดินนะครับอ่าเอาดังหลักสองแบบก่อนนะครับเขาบอกว่านะครับอ่าทำไมคนท้องทั่วโลกนะครับทำไมคนท้องทั่วโลกถึงนิยมสิ่งนี้กันนะครับทำไมคนท้องทั่วโลกถึงนิยมสิ่งนี้กันนะครับอ่าคนท้องทั่วโลกครับนิยมนะครับดินคนท้องหรือว่าเราเคยได้ยินตำรับตำราโบราณมาว่าเด็กอ่ะอ่าที่เกิดมาแล้วก็แบบอยากให้พ่อแม่นะครับกินดินคนท้องเนี่ยจะเป็นเด็กที่มาจากภูมิที่สูงนะครับตำนานตำนานนะครับเขาว่ากันนะครับหรือคนที่อยู่ปัจจุบันอย่างพวกเรานี่แหละครับถ้าใครชอบกินสิ่งนี้นะครับถ้าใครชอบกินสิ่งนี้เขาก็บอกว่าเป็นคนที่มาจากภูมิที่สูงนะครับอ่าก็คือเป็นลักษณะของอะไรนะอ่ะสองตำสองตำนานเอาอย่างนี้เลยนะครับเขาบอกว่าเด็กที่เกิดมาแล้วอยากกินง้วนดินอ่าเขาว่ามาจากสวรรค์ว่ากันอย่างนั้นนะครับจากตำนานนะครับอ่าเด็กที่เกิดมาแล้วนะครับอยากให้พ่อแม่กินสิ่งนี้เขาว่ามาจากสวรรค์นะครับส่วนนะครับเด็กบางคนนะครับที่แบบเกิดมาปุ๊บไม่อยากให้พ่อแม่กินเลือดสดๆนะครับตรงนี้ก็มีในพระสูตรนะครับแต่เราก็ไม่สามารถฟันธงได้ทุกคนนะครับเหมือนนะครับพระเจ้านะครับพิมพิสารเนี่ยเกิดลูกออกมาชื่ออาชาติศัตรูเนี่ยลูกของเขาเนี่ยอยากให้พ่อแม่กินอยากให้อ่าอยากกินเลือดของคุณพ่อนะครับอ่าพอวันหนึ่งนะครับนะอาชาติศัตรูนะครับก็ยึดบัลลังก์นะครับแล้วก็บีบให้พระเจ้าพิมพิสารฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ก็จะมีอยู่ในพระสูตรของพระพุทธเจ้านะครับส่วนเด็กที่อยากให้พ่อแม่กินดินง้วนดินนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเด็กที่มาจากภูมิที่สูงเพราะอะไรนะครับเพราะเขาเห็นแล้วว่าเด็กที่กินตัวนี้ไปนะครับพอโตขึ้นมานะครับพูดจาไพเราะใจเย็นนะครับพูดจาไพเราะใจเย็นนะครับหรือผู้ใหญ่ปัจจุบันเนี่ยคนที่ใจเย็นนะครับคนที่ว่าคนที่เขาใจเย็นแล้วก็คนที่เขาพูดจาเพราะๆนี่เขาก็จะชอบสิ่งนี้กันเยอะเลยนะครับไม่ไม่จำกัดเพศนะครับสามารถผู้หญิงท้องก็กินได้นะครับผู้คนปกติก็กินได้คนที่กินและติดใจนะครับมากมายก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะพูดจาไพเราะกันนะครับก็นะครับก็จากตำนานเนาะเรากลับไปทางหลักวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับหลักวิทยาศาสตร์ตัวเนี้ยไอ้สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าดินโป่งครับดินโป่งที่ช้างกินนั่นแหละครับดินตัวเดียวกับที่ช้างกินเลยครับผม ดินโป่งที่ช้างกินเนี่ยหลักทางวิทยาศาสตร์เขาก็บอกมาเลยว่ามันเป็นแร่ธาตุโบราณนะครับเป็นแร่ธาตุโบราณนับล้านล้านปีครับเพื่อนๆเป็นแร่ธาตุนะครับโบราณนับล้านล้านปีซึ่งไม่สามารถนะครับหาจากแหล่งอาหารทั่วๆไปได้นะครับจนเกิดความเชื่อขึ้นมานะครับบางท่านเนี่ยที่ป่วยไม่สบายนะครับเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเขากินสิ่งนี้เขาจะได้แร่ธาตุพิเศษเข้าไปนะครับแล้วเขาก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ทั้งหมดก็เป็นหลักความเชื่อเนาะ อ่าเป็นหลักความเชื่อแล้วพอเขามั่นใจในสิ่งที่เขาเชื่อนะครับเขาก็จะได้รับผลจากความเชื่อนั่นเองเขาเรียกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอะไรประมาณนั้นนะครับก็นะครับมีลูกค้าหลายรายนะเขาบอกว่าเขากินแล้วเขารู้สึกดีขึ้นนะครับเพราะว่าดินตัวนี้ตามหลักวิทยาศาสตร์ก็อุ้มแร่ธาตุเอาไว้ครับนับล้านปีนะครับเรากลับไปที่พระสูตรก่อนเลยนะครับเขาบอกว่าไม่ใช่พระสูตรก่อนนะเอาจากความเชื่อที่เขาเล่าสืบๆกันมาก่อนเนาะว่าดินคนท้องตัวเนี้ยดินคนท้องตัวเนี้ยอ่าสมัยก่อนนะทุกคนนะเป็นดังแสงครับทุกคนเปรียบประดุจดังแสงนะครับพอมาเที่ยวบนโลกใบนี้ก็อ่ามาลิ้มลองนะครับพอเข้ามาเที่ยวบนบนโลกใบนี้ก็มาลิ้มลองง้วนดินนะครับพอมาชิมง้วนดินเท่านั้นแหละครับติดอกติดใจนะครับอพอชิมง้วนดินเข้าไปนะครับก็ติดอกติดใจนะครับทำให้นะครับอ่าเกิดเขาเรียกว่านะฉันทะอ่าเกิดฉันทะเกิดราคะขึ้นมานะครับเกิดฉันทะคือความพอใจนะครับเกิดราคะก็คือติดใจแบบถอนตัวอุปทานไม่ออกนะครับถอนอุปทานไม่ออกนะครับทำให้แบบอ่าอยากอยู่บนโลกนี้ต่อไปนะครับเขาเรียกว่าติดในสังสารวัฏหรือว่าติดในสาอ่าอัสสาทะครับติดในอัสสาทะรสอร่อยนะครับอ่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็เห็นไหมครับทุกอย่างมันดูดีมันดู perfect มันดูสวยงามมันดูอร่อยอร่อยไปหมดนะครับบนโลกใบนี้นะครับอ่าจึงไม่เห็นอาทินวะนะครับจึงไม่เห็นอาทินวะคือโทษของเขานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่าก็เลยติดในสังสารวัฏไม่สามารถออกจากสังสารวัฏนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็คืออ่าจากที่เล่าสืบๆกันมานะว่าง้วนดินอ่าเทวดามาเห็นง้วนดินบนโลกอ่ากินง้วนดินเข้าไปคราวนี้แหละเป็นเรื่องเลยได้กายขึ้นมาเลยครับได้กายขาวกายดำกายไม่ขาวกายไม่ดำนะครับก็เกิดนะครับโทสะกันขึ้นมาว่าเฮ้ยทำไมคุณกินดินตัวนี้แล้วอ่าผิวพรรณเป็นแบบนี้ทำไมคุณกินดินชิ้นนี้ไปผิวพรรณเป็นอย่างนั้นนะครับก็เกิดอ่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมานะครับนี่ก็คือจากตำนานที่เขาเล่าๆกันมานะครับอ่าก็เหมือนทุกวันนี้นะครับเราก็อ๋อใช่อ่าดินคนท้องตัวนี้นะครับแต่ละแท่งนะครับรสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆดินคนท้องนะครับแต่ละแท่งนะครับรสชาตินะครับจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆคุยกันมานานแล้วนะครับลืมปักตะกร้านะครับเพื่อนๆคุยกันมานานแล้วนะครับขออนุญาตปักตะกร้ากันนิดนึงนะครับมีทั้งระบบคั่วเข้มนะครับมีทั้งคั่วไฟอ่อนๆนะครับอ่ามีคั่วเข้มนะครับกับคั่วไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆอ่าโทษทีครับขอประทานอภัยนะครับไม่ได้ปักตะกร้านะครับอ่าโอเคตอนนี้เราก็เริ่มปักตะกร้ากันแล้วนะครับเพื่อนๆก็มีคั่วเข้มกับคั่วกลางนะครับมีคั่วเข้มกับคั่วกลางนะครับคั่วเข้มคือใช้ไฟแรงๆนะครับคั่วคั่วอ่อนนะครับคั่วอ่อนก็คือใช้ไฟอ่อนๆนะครับอ่าเราก็นะครับเราก็จะมาเล่าถึงอ่า เหมือนกล่องสุ่มนะครับเพื่อนๆขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าเป็นเหมือนกล่องสุ่มคือแต่ละแท่งรสชาติจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่ว่าเมื่อล้าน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 ปีที่แล้วนะครับเขาได้นะครับสะสมแร่ธาตุอะไรเอาไว้ให้เราบ้างนะครับเมื่อล้านล้านปีที่แล้วนะครับเขาได้สะสมแร่ธาตุอะไรไว้บ้างครับทำให้นะครับเราของพวกนี้เราไม่สามารถหาได้จากแหล่งอาหารทั่วๆไปนะครับ รกรมวิชาการเขาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่สามารถหาได้จากแหล่งทั่วๆไป ดินนี้ถ้าทางหลักวิทยาศาสตร์หรือว่าหลักทางวิชาการเนี่ยเขาก็เรียกว่าดินโป่งครับเพื่อนๆเขาก็จะเรียกว่าดินโป่งนะครับดินโป่งอ่าเขาจะเรียกว่าดินโป่งดินโป่งที่ช้างกินนะครับถูกต้องแล้วครับผมดินโป่งที่ช้างกินนะครับดินโป่งที่นกกินนะครับนกกรงนะครับนกเขาอะไรเนี่ยเขากินกันก็จะเป็นดินโป่งตัวนี้เลยเพียงแต่ต่างกันว่าพวกเขาอาจจะกินดินดิบนะครับพวกเราจะกินดินที่สุกนะครับจะต่างกันตรงนี้นะครับว่าพวกเราอาจจะกินดินสุกนะอ่าพวก สัตว์ทั่วไปครับเขาเผาไม่เป็นใช่ไหมครับเขาก็จะกินดินดิบกันไปนะครับแต่ความอร่อยอร่อยก็จะไม่ต่างกันนะครับแต่ของพวกเราเผาสุกดีแล้วนะครับของพวกเราเผาสุกนะครับตอนนี้ก็คือเป็นทำไว้สองระบบเนาะทำไว้แบบใช้ไฟแรงนะครับกับใช้ไฟอ่อนๆนะครับสุกทั้งสองแท่งนะครับสุกทั้งสองแบบเลยนะครับใช้ไฟแรงกับใช้ไฟอ่อนพอใช้ไฟอ่อนต้องใช้เวลานะครับคั่วนานนะครับคั่วนานอบนานนะครับเพื่อนๆคั่วนานอบนานนะครับรสชาตินะครับจะออกมาไม่เหมือนกันเหมือนกาแฟตัวเดียวกันนะครับคั่วเข้มคั่วอ่อนเมล็ดกาแฟพันธุ์เดียวกันเลยนะครับเมล็ดกาแฟพันธุ์เดียวกันเลยนะครับแต่พอคั่วเข้มกับคั่วอ่อนเนี่ยรสชาติจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับดินคนท้องตัวเนี้ยดินคนท้องก็จะรสชาติไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้ไฟนะครับคั่วดินตัวเดียวกันอ่าแต่คั่วไฟแรงนะครับกับคั่วไฟอ่อนๆนะครับอ่าคั่วไฟแรงๆกับคั่วไฟอ่อนๆนะครับรสชาติก็จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอ่ะเรากลับไปที่ก่อนเลยนะครับจากตำนานตำรากันเลยนะครับสิ่งนี้ก็คนไทยอ่ะก็คือแบบเลือนหายไปประมาณนึงก็คือไม่มีใครหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับว่าเฮ้ยเด็กที่แบบอ่าอยากให้พ่อแม่นะครับอ่าเด็กที่อยากให้พ่อแม่นะครับกินสิ่งนี้นะครับเขาว่ามาจากภูมิที่สูงนะครับอ่า มาจากภูมิที่สูงนะครับแล้วก็จากที่ว่าเขาสังเกตกันเนาะเขาว่าพอเด็กกินเด็กที่เกิดมาจากที่กัดกินดินตัวเนี้ยเด็กเขาจะเป็นเด็กที่ใจเย็นนะครับแล้วก็แบบพูดจาไพเราะเขาก็เลยเชื่อกันว่านะครับเขาก็เลยเชื่อกันว่านะครับอ่าเชื่อกันว่าว่าเอ้ยคนที่มาเกิดแล้วกินสิ่งเนี้ยอ่าเป็นคนใจเย็นนะครับธาตุดินก็ธาตุดินก็เย็นนะครับอ่าธาตุดินก็เย็นถูกต้องครับคือธาตุธาตุดินนะครับก็จะเย็นอยู่แล้วนะครับคนที่ชอบกินนะครับดินคนท้องเนี่ยเด็กที่เกิดมาก็จะใจเย็นเป็นพิเศษหรือนะครับคนปกติอย่างเราๆนี้แหละครับที่ชอบกินดินคนนี้ดินคนนี้สังเกตหลายหลายท่านแล้วนะครับลูกค้านะครับที่ซื้อไปนะครับแต่ละท่านก็จะพูดจาไพเราะนะครับแต่ละท่านที่ซื้อไปก็จะพูดจาไพเราะนะครับคนที่ชอบนะขอย้ำพอคนชิมแล้วชอบเนี่ยจะพูดจาไพเราะนะครับส่วนที่คนกินแล้วไม่ชอบนะครับ เฉยๆเราก็ไม่ได้ไปพิพากษานะครับเราไม่สามารถไปพิพากษาได้ว่าเขามาจากภูมิที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผู้ที่รู้แต่เพียงผู้เดียวเขาก็มีแต่เป็นพระพุทธเจ้านะครับผู้มีอะไรนะเขาว่า เรียกไม่ถูกนะครับผู้มีญาณแบบไม่จำกัดนะครับ ผู้มีญาณอย่างรู้ไม่จำกัดนะครับอ่าจะเป็นอย่างนั้นนะผู้ที่มีญาณอย่างรู้นะครับแบบไม่จำกัดก็จะเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับเพื่อนๆอ่า ก็นะครับก็นะครับอ่ะตามนี้เลยครับดินคนท้องครับเพื่อนดินคนท้องอ่าเป็นสิ่งที่หายากในประเทศไทยด้วยครับเป็นสิ่งที่นะครับหายากในประเทศไทยนะครับแล้วก็คนทำเป็นมีน้อยนะครับคนทำเป็นมีน้อยนะครับดินคนท้องนะครับเพื่อนๆก็ดินแล้วก็ไม่ใช่คนท้องอย่างเดียวที่กินนะครับคนปกติอย่างเราๆเนี่ยครับก็กินกันด้วยนะครับคนปกติอย่างเราๆก็กินกันด้วยนะครับคนที่เขาพูดจาไพเราะใจเย็นเขาก็จะชอบกินกันนะครับรสชาตินะครับฝาดๆนะครับรสชาติออกมาจะเป็นแบบฝาดๆนะเพื่อนๆนะรสชาติจะออกมาแบบฝาดๆนิดนึงนะครับอ่ารสชาติจะฝาดๆครับผม อ่ารสชาติจะฝาดๆนะครับ รสชาติจะฝาดๆครับอ่า แต่โดยรวมแล้วฟินครับอร่อยนะครับ อ่าแล้วก็มาทางหลักวิทยาศาสตร์กันก่อนนะเขาบอกว่าวินตัวนี้มันเก็บแร่ธาตุนะครับเก็บแร่ธาตุมาไว้นะครับอ่าเก็บแร่ธาตุเอาไว้นะครับกักเก็บแร่ธาตุมาไว้นะครับที่เป็นแร่ธาตุ อ่าประหลาดหรือแร่ธาตุแปลกๆบนโลกใบนี้เก็บมาเป็นล้านๆปีเลยและไม่สามารถนะครับและไม่สามารถนะครับหาได้นะครับจากแหล่งอาหารทั่วๆไปด้วยนะครับไม่สามารถนะครับหาได้จากแหล่งอาหารทั่วๆไปนะครับทำให้เวลาช้างเดินผ่านดินตรงจุดไหนแล้วก็มีคุณสมบัติตามที่ช้างต้องการเนี่ยช้างก็จะขุดดินลงไปลึกๆเลยนะครับประมาณครึ่งตัวช้างนะครับลึกมากเลยนะครับดินตัวนี้นะครับครึ่งตัวช้างเลยนะครับเพื่อไปกินดินตัวนี้นะครับหรือพอช้างขุดเสร็จแล้วนะครับพอนกเห็นนกก็จะมากินด้วยนะครับอ่า ก็จากนะก็หลักทางวิทยาศาสตร์เนาะเขาบอกว่าเออพอช้างได้กลิ่นนะครับอ่าแล้วเราก็มันก็เชื่อมโยงกันอ่ะมันก็คือเข้าไปในทิศทางเดียวกันเลยครับเพื่อนๆมันก็จะเข้าไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่าเหมือนช้างเนี่ยกว่าเขาจะเกิดเป็นช้างได้นะครับก็ต้องสะสมบุญบารมีนะครับอ่าไม่ใช่อยู่ดีๆครับอ่ามาเกิดเป็นช้างได้ง่ายๆนะครับอ่าก็เป็นสัตว์ใหญ่แล้วมีบุญบารมีมากนะครับถึงจะมาเกิดเป็นช้างได้นะครับเพื่อนๆอ่าต้องมาต้องมีบุญบารมีมากพอสมควรเลยนะครับต้องมีบุญบารมีมากพอสมควรเลยนะครับถึงจะมาเกิดเป็นช้างได้นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันเลยนะครับก็บอกว่าเด็กที่เกิดมานะครับเด็กที่เกิดมาส่วนใหญ่พอเขาเห็นเห็นกันแล้วว่าเออถ้าพ่อแม่นะอยากกินลิงตัวเนี้ยเออหรือว่าอย่างเงี้ยก็แบบทำให้แบบว่าเด็กเกิดมาเอ้ยคนนี้ใจเย็นนะคนนี้พูดจาไพเราะนะครับ <coughs> พูดใจเย็นพูดจาไพเราะ <coughs> ใจเย็นนะครับพูดจาไพเราะนะครับ เขาก็เลยเชื่อกันว่านะครับเด็กที่ชอบสิ่งนี้มาจากภูมิที่สูงนะครับในพระสูตรก็เคยมีอยู่บ้างนะครับเกี่ยวกับว่าเออเด็กที่เกิดมาแล้วอยากดื่มเลือดนะครับสดๆนะครับ เด็กที่เกิดมานะครับ แล้วอยากดื่มเลือดสดๆนะครับเหมือนอาชาติศัตรูครับอยากดื่มเลือดพิมพิสารแบบนี้ครับอ่าแล้วก็วันหนึ่งเขาเขาโตขึ้นมาใช่ไหมครับเขาเป็นคนใจร้อนนะครับอ่าเลือดอ่าเลือดเท่ากับธาตุไฟครับแม่เลือดเนี่ยเท่ากับธาตุไฟครับคนคนที่ชอบดื่มเลือดอะไรเงี้ยก็จะมาเป็นคนที่มาจากธาตุไฟก็จะร้อนนะครับส่วนคนที่เป็นธาตุดินเนี่ยก็จะใจเย็นครับนี่เป็นเรื่องปกตินะครับคือทุกอย่างมันจะเข้ากันได้โดยประการทั้งปวงนะครับไม่ขัดแย้งเป็นอื่นนะครับ ก็นะครับเพื่อนๆก็แบบว่าอาชาติศัตรูวันนั้นเนี่ยพอเขาโตเป็นหนุ่มแล้วเขายึดบัลลังก์ยึดอำนาจนะครับ แล้วบีบนะครับให้คุณพ่อนะครับฆ่าตัวตายนะครับ คุณพ่อพิมพิสารนะครับฆ่าตัวตายไปในวันนั้นนะครับ นั่นก็คือเด็กที่ชอบเลือดนะครับ เลือดก็คือธาตุไฟนะครับ ดินก็คือธาตุใจเย็นนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนี่คือตามจากที่เขาเล่าสืบกันมา แต่การเล่าสืบเนี่ยมันก็ไปเข้ากันได้ด้วยโดยพระสูตรด้วยนะครับ แล้วก็กลับไปอีกด้านหนึ่งนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยทุกคนเปรียบประหนึ่งหนังแสงนะครับ ทุกคนเปรียบประหนึ่งดังแสงนะครับอพอเหมือนดังแสงเสร็จเนี่ยมาเที่ยวบนโลกใบนี้เป็นเทวดานี่แหละ มาเที่ยวบนโลกใบนี้นะครับ แล้วมากินง้วนดินเข้านะครับ มากินง้วนดินสิ่งนี้เข้านะครับ พอมากินง้วนดินน่ะก็เลยเรียบร้อยสิครับ อร่อยสิครับอร่อยสิครับ พออร่อยเสร็จก็เขาเรียกว่าติดในรสชาตินะครับ ติดในอัสสาทะรสอร่อยนะครับทำให้เกิดแบบอาทิน ทำให้แบบนะเกิดการหลงยึดนะครับ หลงยึดว่านี่เป็นเรา นี่เป็นของเรานะครับ นี่เป็นเรา นี่เป็นของเรานะครับอ่าก็ยึดยึดต่างๆ ก็คือยึดเอาไว้ไม่ปล่อยนะครับ อย่างเหนียวแน่นนะครับ ยึดกันแบบนี่คือเรานะ นี่คือเราทุกอย่างเป็นเราไปหมดเลยนะครับอ่านี่ก็คือจากพระสูตรก็จะว่ากันดังนั้นนะครับ ทุกคนเปรียบเป็นหนึ่งแสงพอได้กินเข้าไปเอาแต่ละแท่ง <laughs> มันเข้ากันได้อีกอ่ะคือมันแต่ละแท่งเนี่ยครับเพื่อนๆแต่ละแท่งเนี่ยอ่ารสชาติของเขาอ่ะก็จะไม่เหมือนกันครับอ่ารสชาติของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละแท่งของเขารสชาติก็จะไม่เหมือนกัน พอรสชาติของเขาไม่เหมือนกัน มันก็ไปเข้ากับพระสูตรได้อีกว่านะครับ เข้ากับพระสูตรได้อีกว่าเออเวลาคนที่เขาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เขาพูดพูดผิด ไม่ได้เข้ากับพระสูตรครับขออภัย ก็คือเข้ากันได้กับตำนานอีกนะครับ ว่าเข้ากันได้กับตำนานอีกนะครับว่านะครับอ่าคนที่กินเข้าไปในคนที่เขาเล่าเล่ากันมาว่าคนที่กินพวกเนี้ยพอกินเข้าไปนะครับ ก็จะได้กายขาวกายดำนะครับกายขาวกายดำกายไม่สวยกายงามกายไม่งามนะครับทำให้ถกเถียงกันเทวดาที่มาจากภูมิเดียวกันเนี่ยเขาก็ถกเถียงทำมาว่าคุณกินง้วนดินตัวนี้ไปทำไมคุณได้กายสวยทำไมคุณกินง้วนดินตัวนี้ไปคุณได้กายดำทำไมคุณกินง้วนดินตัวนี้คุณได้กายขาวอ่าก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็อวดตัวกันนะครับอวดตัวกันว่าเอ้ยคุณสวยกว่าฉันสวยกว่าอะไรแบบนี้ครับทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งนะครับทำให้เกิดแบบโทสะบนโลกใบนี้อีกนะครับทำให้เกิดโทสะขึ้นนะครับบนโลกใบนี้นะครับเพราะว่าเทวดาว่าเฮ้ยมาจากภูมิเดียวกันทำไมกินไม่เหมือนกันก็คือแต่ละแท่งรสชาติจะไม่เหมือนกันครับขึ้นอยู่ว่าเขาไปอมแร่ธาตุอะไรเอาไว้ครับขึ้นอยู่กับว่าเขาไปอมแร่ธาตุอะไรเอาไว้ครับเพื่อนๆอ่าแล้วรสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยหลักก็จะหอมดินครับโดยหลักก็จะหอมดินนะครับโดยหลักก็จะหอมดิน โดยหลักก็จะหอมดินแล้วก็กินเข้าไปก็จะฝาดอยู่ในกระพุ้งแก้มก็จะอมเปรี้ยวนะครับรสชาติโดยรวมนะครับคนที่แบบว่ามาจากภูมิที่สูงอ่ะเขาได้กินแล้วเขาก็จะแบบนะฟินครับคนที่มาจากภูมิที่สูงได้กินเขาก็จะฟินนะครับเขาก็จะบอกว่าอร่อยนะครับส่วนที่คนที่บอกว่าไม่อร่อยหรือว่าเฉยๆก็ไม่ได้บอกว่ามาจากภูมิอื่นนะครับอ่าเพราะว่าตรงนี้คือเรา เล่าสืบกันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเล่าเล่าสืบสืบกันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอ่าแล้วก็มันเข้ากันได้กับพระสูตรด้วยไงครับมันเข้ากันได้โดยประการละทั้งปวงเลยนะครับอ่าตำนานเอ่ยนะครับหลักวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะหลักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกมานะครับว่านะครับสิ่งนี้เป็นดินโป่งนะครับดินโป่งที่ช้างกินอ่าดินโป่งที่ช้างกินนะครับ <coughs> เป็นดินโป่งที่ช้างกิน อ่าก็คือดินตัวนี้หลักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกกันไว้แล้วว่านะครับมันเป็นดินโบราณของโลกใบนี้นะครับดินโบราณของโลกใบนี้แล้วก็เก็บแร่ธาตุนะครับเก็บแร่ธาตุเอาไว้นะครับนับล้านล้านนะครับล้านล้านปีเลยนะครับเป็นดินโบราณนะครับอ่าผ่านกระบวนการนะครับใช้การเผาเข้มกับไฟอ่าเผาด้วยไฟแรงกับเผาด้วยไฟอ่อนจนสุกนะครับก็จะแบ่งเป็นคั่วเข้มกับคั่วอ่อนนะครับเพื่อนๆแบ่งเป็นคั่วเข้มนะครับกับคั่วอ่อนนะครับให้เพื่อนๆได้ลองลิ้มลองกันแล้วนะครับอ่า อ่าซื้อไปชิมได้ครับติดใจกินต่อได้ไม่ติดใจก็ไม่ว่ากันนะครับชิมได้ครับเพื่อนๆอ่าก็จากสองทิศทางอ่ะสองทิศทางเดี๋ยวมันเข้ากันได้ทั้งหมดเลยอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่นะครับอ่าเป็นสิ่งที่ความเชื่อนะครับความเชื่อกันมาแล้วก็ความเชื่อใดพิสูจน์ได้นะครับอ่าความเชื่อใดที่พิสูจน์ได้เพื่อนๆคิดว่าจริงหรือไม่จริงครับอ่าความเชื่อใดนะครับที่สามารถพิสูจน์ได้อาทิเช่นว่าเฮ้ยคนกินตัวนี้ไปนะครับกินธาตุดินตัวนี้ไปใจเย็นคนกินเลือดนะธาตุไฟใจร้อนนะครับอ่ามันก็ไปตรงกับพระสูตรไงครับว่าเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเด็กที่เกิดมาเนาะเด็กที่เกิดมาอยากกินเลือดพ่อเงี้ยครับเหมือนอาชาติศัตรูนะครับอยากกินเลือดพิมพิสารนะครับเกิดมาอยากให้แม่กินเลือดพิมพิสารนะครับพอวันหนึ่งเขาโตขึ้นมานะครับอาชาติศัตรูนะครับก็ยึดบัลลังก์นะครับแล้วก็บีบให้พ่อนะครับฆ่าตัวตายไปนะครับเราเป็นคนใจร้อนด้วยนะครับอาชาติศัตรูเป็นคนใจร้อนด้วยนะครับก็คือกินเลือดนะครับก็คือกินธาตุไฟนั่นเองนะครับส่วนเด็กที่เกิดมากินธาตุดินแบบนี้จะเป็นเด็กที่ใจเย็นแล้วก็พูดจาสุภาพหรือว่าคนปัจจุบันเนี่ยแหละคนที่ปัจจุบันนี้แหละครับที่ใจเย็นๆเนี่ยคนปัจจุบันที่ใจเย็นจะกินสิ่งนี้ไปนะครับติดตกติดใจนะครับเขาก็ว่ามาจากภูมิเทวดานะครับเป็นเทวดามาเกิดนั่นเองนะครับเขาว่ากันนะครับเพื่อนๆเขาเล่ากันมาว่าอย่างนั้นนะว่าคนกินสิ่งนี้อ่าคนกินสิ่งนี้แล้วติดใจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือคนหนุ่มคนสาวเนี่ยถ้ากินสิ่งนี้เข้าไปแล้วรู้สึกชอบแสดงว่าเขาบอกว่ามาจากภูมิที่สูงและพิเศษด้วยนะครับก็จะสังเกตกันมาแล้วนะครับว่า คนกินน่ะที่ชอบอ่ะจะเป็นคนพูดจาไพเราะนะครับเป็นคนพูดจาไพเราะนะครับเอาง่ายๆเลยครับเพื่อนๆดูในคอมเมนต์ก็ได้ครับคนที่กินแล้วเขาชอบเขาก็จะคอมเมนต์ว่าชอบนะครับอ่าเขาก็จะมีวาจาที่สุภาพนะครับส่วนที่เขาคนกินแล้วไม่ชอบนะครับเขาก็จะอาอาจจะมีวาจาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่เราก็ไม่สามารถฟันธงได้นะครับแล้วก็เราก็ไม่สามารถนะครับไประบุได้จริงๆเพราะเราไม่มีญาณหยั่งรู้โดย โดยอะไรนะ โดยไม่มีประมาณนะครับ ผู้เดียวที่มีญาณหยั่งรู้แบบไม่ประมาณได้นะครับ ก็คือพระพุทธเจ้าของเราเท่านั้นนะครับ มีญาณหยั่งรู้ว่าเฮ้ยคนนี้มาจากภูมินั้น คนนี้มาจากภูมินี้นะครับ แต่พวกเราอาจจะสังเกตเราๆได้นะครับ เราสามารถเห็นต้นไม้ได้จากผลของมันนะครับ เหมือนถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยเด็กกินตัวนี้มาแล้วอุ้ยพูดจาเพราะจังใจเย็นจังอ่าเด็กนี้คงมาจากสวรรค์นะครับ ส่วนเด็กไหนนะครับ ถ้าเกิดพูดใจร้อนนะครับ เด็กไหนถ้าใจร้อนนะครับ แล้วก็แบบพูดจาหยาบคายนะครับ เราก็ว่าเอ๊ะมาจากสวรรค์หรือเปล่านะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ทั้งหมดเราก็ได้แค่ตั้งข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะครับ เพราะทั้งหมดคนที่จะรู้ได้มีแต่พระพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียวนะครับ ที่จะรู้ว่าใครเกิดจากที่ไหนยังไงนะครับ พระพุทธเจ้ามีญาณหยั่งรู้โดยไม่ประมาณนะครับ unlimited นั่นเองนะครับ พระพุทธเจ้าเราสามารถหยั่งรู้ได้นะครับ แต่พวกเราไม่ได้มี เราก็เต็มที่ก็ได้สังเกตนะครับ ต้นไม้นะครับ ด้วยผลของมันว่าเฮ้ยถ้าออกลูกเป็น อ่าถ้าออกลูกมา ใจเย็นอ่ามาจากเทวดาแน่เลยเนี่ยอ่าแต่ถ้าออกลูกมาใจร้อนเอ๊ะมาจากเทวดาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าก็จากตำนานที่เขาเล่าสืบกันมานะครับดินนี้ก็คือถ้าเกิดใครชอบนะไม่ว่าคนปัจจุบันชอบกินนะครับคนปัจจุบันชอบกินเขาก็บอกว่ามาจากสวรรค์นะครับอ่าคนปัจจุบันถ้าชอบกินเขาก็บอกว่ามาจากสวรรค์นะครับเพื่อนๆอ่าคนปัจจุบันเนี่ยถ้าชอบกินสิ่งนี้เขาก็บอกว่ามาจากสวรรค์ครับ เขาว่าคนคนที่ชอบกินสิ่งนี้นะครับเขาว่ามาจากสวรรค์นะครับ จากที่เขาเล่าเล่าสืบๆกันมานะครับ เพื่อนขอย้ำนะครับว่าสิ่งนี้ก็เกิดจากสิ่งที่เขาอะครับเล่าสืบๆกันมาว่าธาตุดินใจเย็นนะครับ คนกินธาตุดินใจเย็นนะครับ คนกินธาตุไฟใจร้อนนะครับเขาเล่ากันมาอย่างนี้นะครับ แต่มันไปตรงกับพระสูตรหลายพระสูตรเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะไปทางหลักวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับ ไปทางหลักวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับ หลักวิทยาศาสตร์บอกว่าดินตัวเนี้ยอ่าเขาสะสมนะครับ สะสมแร่ธาตุมานะครับ นับล้านล้านปีเลยครับเพื่อนสะสมนะครับแร่ธาตุมานะครับ นับล้านล้านปีเลยนะครับอ่าเป็นแร่ธาตุที่แบบหายากนะครับ เป็นแร่ธาตุที่หายากแล้วก็ไม่สามารถนะครับ หากินจากอาอาหารทั่วไปได้นะครับ ไม่สามารถนะครับหากินนะครับจากแหล่งอาหารนะครับ ทั่วๆไปได้นะครับ เป็นแร่ธาตุนะครับ หายากครับ หายาก เป็นแร่ธาตุนะครับ ที่หายากครับเพื่อนๆอ่าเป็นแร่ธาตุที่หายากครับ และหาไม่ได้นะครับจากนะครับแหล่งอาหารทั่วๆไปนะครับ เป็นดินที่ช้างกินนี่แหละครับ เป็นดินที่ช้างกินนี่แหละครับ ดินโป่งนะครับสะสมแร่ธาตุนับล้านล้านปี นั่นคือหลักทางวิทยาศาสตร์เนาะ และรสชาติแต่ละแท่งอ่ะก็ไม่เหมือนกันจริงๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่รู้สะสมนะครับแร่ธาตุอะไรไว้ให้พวกเราบ้างนะครับ เขาไม่รู้สะสมนะครับแร่ธาตุอะไรให้พวกเราบ้างนะครับอ่าก็คือรสชาติแต่ละแท่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โดยหลักก็คือจะหอมดินครับ โดยหลักก็คือจะหอมดินนะครับ โดยหลักก็จะหอมดินแล้วก็ออกฝาดๆนะครับ ฝาดๆเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยวๆฝาดๆนะครับ โดยโดยหลักก็คือจะส่วนใหญ่จะชอบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนท้องนะครับ คนท้องนะครับ หรือว่าจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือวัยรุ่นนะครับที่ได้ลิ้มลองนะครับ หรือวัยรุ่นที่ได้ลิ้มลองนะครับ ทั้งหมดนี้ตรงนี้เป็นธาตุดินครับ เพื่อนๆธาตุดิน คนกินธาตุดินนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนใจเย็นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนใจเย็นนะครับ ใจเย็นแล้วก็แบบมีวาจาที่สุภาพนะครับ มีวาจาที่สุภาพด้วยนะครับ อ่าโอเคก็กลับไปที่ตำนานที่เราสืบกันฟังเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ ได้เล่าไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเราแถมอีกหนึ่งรอบด้วยกันนะครับ ก่อนก่อนจะปิดไลฟ์นะครับ ก็สรุปว่าดินคนท้องเนี่ย ดินคนท้องนะครับ ก็คือเป็นดินโบราณนะครับ อ่ามีหลักความเชื่อที่เข้ากันได้หลายประการ อาทิเช่นนะครับ หลักวิทยาศาสตร์บอกว่า เฮ้ย มันรสชาติไม่เหมือนกันแต่ละแท่ง เพราะไม่รู้ไปอมแร่ธาตุอะไรกันมานะครับ ก็เหมือนกล่องสุ่มครับ กล่องสุ่มก็คือเราไม่รู้เลยว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะไม่รู้เลยนะ เหมือนกล่องสุ่มนะครับ เพื่อนๆสองนะครับ จากตำนานก็คือเล่าสืบๆกันมาว่านะครับ อ่า คนที่เขาชอบสิ่งเนี้ยมาจากภูมิที่สูงนะครับ อ่า ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ จากที่เขาเล่ากันมานะครับ ว่าคนกินธาตุดินจะใจเย็น อ่า คนเป็นธาตุดินจะใจเย็นนะครับ คนกินธาตุไฟจะใจร้อนนะครับ ธาตุไฟคืออะไร ธาตุไฟคือเลือดครับเพื่อนๆ ธาตุไฟคือเลือดครับ อ่า เลือดนะครับ ก็เหมือนกับว่าในพระสูตรก็จะมีบอกไว้ว่าเนี่ย อ่า อาชาติศัตรูนะครับ อ่า อยากดื่มเลือดพิมพิสารนะครับ ตอนอยู่ในท้องแม่นะครับ ทำให้แม่ยังไงก็ได้ขอกินเลือดพ่อสักหน่อยเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ พอวันหนึ่งนะครับ อาชาติศัตรูโตขึ้นมานะครับ ก็ได้ยึดบัลลังก์เรียบร้อยเลยครับ ยึดอำนาจยึดบัลลังก์นะครับ แถมบีบบังคับนะครับ ให้คุณพ่อนะครับฆ่าตัวตายด้วยนะครับ บีบบังคับให้คุณพ่อฆ่าตัวตายไปด้วยนะครับ นั่นคืออาชาติศัตรูนะครับ ซึ่งเป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟตรงนี้ก็คือบอกว่าเอออยากดื่มเลือดนะครับ อ่า อยู่ในท้องแม่แล้วอยากดื่มเลือดนะครับ แต่คนที่อยากดื่มดินนะครับ กินดินนะครับ เขาก็บอกว่าคนกินดินเนี่ยจากการที่เขาอ่าเห็นเห็นกันมาพ่อแม่คนไหนอ่ะกินดินนะครับ ลูกออกมานะครับ ใจเย็นนะครับ พูดจาไพเราะนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ขอย้ำว่าส่วนใหญ่นะครับ จะพูดจาไพเราะนะครับ ที่กินดินอย่างนี้นะครับ แต่ต้องเกิดจากความที่เขาสั่งให้เราอยากกินนะ อ่า เราอย่าไปฝืนนะครับ เพื่อนๆต้องให้ ต้องให้เขาสั่งให้เราอยากกินนะครับ เหมือนบางคนนะครับแพ้ท้องอยากกินทุเรียน อ่า อยากกินทุเรียนก็มีความ ทุเรียนก็มีความร้อนอยู่บ้าง ก็เป็นธาตุดินอยู่บ้างนะครับ อาจจะกลางๆนะครับ ในนี้เราก็ เราก็ไม่สามารถไปจำแนกได้สักทีเดียว แต่เราอาจจะเดาๆได้ว่าเฮ้ยทุเรียนมีความร้อนอยู่นะ กินแล้วรู้สึกร้อนๆนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นธาตุดินด้วยนะ เพราะมันเกิดจากดินนะครับ ก็มีทั้งแบบกลางๆมั้ง อาจจะกลางๆนะครับ แต่ว่าเด็กคนไหนที่เขาอยากกินดินคนท้องเนี่ย เขาบอกว่ามาจากสวรรค์ อ่า ตาม ก็คือหมายความว่ามาจากสวรรค์นั่นเองนะครับ เขาเล่าๆสืบๆกันมานะครับ แล้วก็เหมือนตรงกับพระสูตรนะเนาะว่าสมัยก่อนพวกเราเป็นอย่างเทวดานะครับ พวกเราเป็นอย่างเทวดานะครับ แล้วก็มาหลงกินง้วนดินบนโลกใบนี้นะครับ พอเข้ามาหลงกินง้วนดินในโลกใบนี้นะครับ ก็เกิดอัสสาทะนะครับ ความเพลินความพอใจนะครับ ความกำหนัดในดินตัวนี้ครับ ก็คือทำให้เราแบบ ติดใจในรสชาติอ่ะไม่ยอมออกจากโลกใบนี้กันสักทีนะครับติดสังสารวัฏกันเข้ามานะครับไม่ยอมออกจากโลกใบนี้นะครับทำให้เราติดอกติดใจในรสชาตินะครับเพื่อนๆไม่ยอมออกจากโลกใบนี้นะครับไม่เห็นอาทินวะว่าเอ้ยโลกใบนี้มันอยู่แล้วอ่าเจอคนใจร้อนเยอะนะครับเจออะไรเยอะนะครับอ่าอะไรแบบนี้ครับ ก็ว่าว่ากันไปนะครับก็นั่นคือจากตำนานเนาะจากตำนานเขาบอกว่าเออคนชอบสิ่งนี้ใจเย็นพูดจาไพเราะเหมือนคนปกติเหมือนกันนะครับคือคนไม่ท้องก็ตามนะครับคนไม่ท้องก็ตามพอกินสิ่งเนี้ยส่วนใหญ่เราสังเกตจากคอมเมนต์ก็ได้ครับคนที่เขากินแล้วชอบเขาก็จะพูดดีนะครับคนที่จะกินแล้วชอบเขาก็จะมาคอมเมนต์เพราะๆนะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเนาะเป็นการแบบสามารถพิสูจน์ได้ประมาณนึงเลยว่าเฮ้ยคนที่เขากินแล้วเขาชอบเนี่ยเขาก็จะพูดจาไพเราะนะส่วนคนที่กินแล้วไม่ชอบเราก็จะละเอาไว้นะครับเราก็ไม่สามารถไปพิพากษาเขาได้เนื่องจากว่านะครับ เราไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะครับเหมือนพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้ามีญาณหยั่งรู้โดยไม่มีประมาณนะครับพระพุทธเจ้าท่านรู้เลยว่าใครเป็นยังไงมาไหน กี่อสงไขยเป็นอย่างไรนะครับเฉพาะพระพุทธเจ้าเท่านั้นนะครับที่มีญาณหยั่งรู้ไม่ประมาณนะครับแต่คนปัจจุบันอย่างเรานะครับบางท่านมีญาณหยั่งรู้หนึ่งภพหนึ่งชาตินะครับก็ <coughs> ก็สำก็ยึดมั่นถือมั่นหมายมั่นนะครับว่าชาติที่แล้วนะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเรามีชาติไม่ประมาณนะครับชาติของเรานี่คือแบบ นานยาวนานเลยครับหาเบื้องต้นไม่ได้นะครับหาเบื้องปลายก็ไม่ได้นะครับถ้าไม่หลุดออกจากสังสารวัฏเนี่ยเราก็ไม่สามารถนะครับ <coughs> จะรู้ได้เลยนะครับส่วนคนที่เขาแบบ เข้าทางจะหลุดจากสังสารวัฏไปได้เขาก็จะเริ่มเห็น เขาเรียกอาทินวะเนาะโทษของสังสารวัฏนะครับ <coughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนั่นก็คือดินนะครับมีมีด้วยกันสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันที่หนึ่งคือคั่วเข้ม <coughs> เวอร์ชันที่สองคั่วไฟอ่อน เนี่ย คั่วไฟเข้มกับคั่วไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยคั่วไฟเข้มกับคั่วไฟอ่อนนะครับเห็นนะครับคั่วไฟเข้มกับคั่วไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนก็คือต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะคั่วออกมาได้ในลักษณะที่ว่ารักษาสภาพดินให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็แบบให้สีใกล้เคียงของเดิมแล้วก็แบบมีความสุกเข้าไปถึงเนื้อในนะครับให้มีความสุกเข้าไปถึงเนื้อในนะครับเขาเรียกว่าคั่วไฟเข้มคั่วไฟอ่อนนะครับคั่วเข้มคั่วอ่อนนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในตะกร้าเข้าไปดูในรีวิวได้นะครับคนกินแล้วติดใจมากมายเลยนะครับเป็นของโบราณหายากนะครับของโบราณหายากครับ ดินตัวนี้ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะไม่ใช่ขุดปุ๊บเจอปั๊บนะครับเราต้องไปสังเกตกันก่อนนะครับว่าช้างเขากินตรงไหนนะครับว่าช้างเขากินกันตรงไหนนะครับหายากครับดินตัวนี้หายากครับเพื่อนๆอ่าดินหายากครับเพื่อนๆอ๋อโอเคครับ โอเคเลยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถนะครับเพื่อนๆสนใจก็สามารถนะครับกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับเพื่อนดินคนท้องครับดินคนท้องครับอ่าดินคนท้องครับเพื่อนดินคนท้องนะครับนี่มีคั่วเข้มนะครับกับคั่วอ่อนนะครับคั่วไฟอ่อนนะครับคั่วไฟอ่อนกับคั่วไฟเข้มนะครับคั่วไฟแรงกับคั่วไฟอ่อนนะครับแบ่งเป็นสองอย่างเนาะคั่วไฟเข้มกับคั่วไฟอ่อนนะครับรสชาติออกมาไม่เหมือนกันนะครับก็เหมือนเมล็ดกาแฟนี่แหละเมล็ดกาแฟถ้าเราคั่วเข้มมันก็ขมอร่อยนะครับ อ่าถ้าคั่วอ่อนก็จะมีความเปรี้ยวมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ อืม อร่อยครับ คั่วอ่อนอร่อย หอม หอมครับ อืม คั่วเข้มก็ ก็อร่อยครับ อร่อยทั้งคั่วเข้ม อร่อยทั้งคั่วอ่อนเลยครับ ได้แต่ว่าบางคนชอบเข้มๆนะครับ บางคนชอบเข้มๆนะครับ อ่า มีคั่วเข้มกับคั่วอ่อนนะครับ เพื่อนๆดูในตะกร้าได้เลยนะครับ มีคั่วเข้มนะครับกับคั่วอ่อนนะครับ เพื่อนๆมีคั่วเข้มกับคั่วอ่อนนะครับ อืม อร่อยฟินครับ อืม คั่วอ่อนนี้จะเปรี้ยวนะครับ คั่วอ่อนนี้จะเปรี้ยวนะครับ คั่วอ่อนจะเปรี้ยวนะครับเพื่อน อืม อร่อยครับ อร่อย อืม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  คั่วอ่อนจะเปรี้ยวครับเพื่อนๆ คั่วอ่อนจะเปรี้ยวนะครับ แล้วก็คั่ว คั่วเข้มก็จะหอมนะครับ หอมคนละแบบกันนะครับ มีทั้งคั่วเข้มคั่วอ่อนครับ มีทั้งคั่วเข้มคั่วอ่อน ก็คือคั่วไฟเข้มกับคั่วไฟอ่อนนะครับเพื่อนๆ มีคั่วไฟเข้มนะครับ แล้วก็คั่วไฟอ่อนนะครับ คั่วไฟเข้มนะครับ แล้วก็คั่วไฟอ่อนนะครับ ดินคนท้องครับ ดินคนท้องครับเพื่อนๆ อ่า ดินคนท้องครับ ดินคนท้องครับ ก็จากที่เล่ากันมานะครับ ตำนานก็มีนะครับ หลักวิทยาศาสตร์ก็มีนะครับ สำหรับดินคนท้องสิ่งนี้นะครับ อ่า ดินคนท้องครับ คนไม่ท้องก็กินเยอะมากเลยนะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับ โดย อ่า คนท้อง อ่า ดินคนท้องเหมาะกับคนใจเย็นนะครับ เหมาะกับคนธาตุดินนะครับ เหมาะกับคนธาตุดินนะครับ อ่า ไม่เหมาะกับคนธาตุไฟนะครับ คนธาตุธาตุไฟเหมาะกับการกินเหล้าครับ คนธาตุไฟเหมาะกับการกินเหล้า บอกกินแล้วก็ใจร้อนต่อไปนะครับ ส่วนคนใจเย็นนะครับ พูดเพราะก็เหมาะกับการกินธาตุดินนี้แหละครับ รสชาติจะดีนะครับ คนรสชาติจะดีนะครับ อ่า ทั้งหมดเนี่ยคือเรา เราแค่ เราแค่พูดเพราะว่าเราประมาณการว่าเหมือนเราเห็นไง เรา เราพูดว่าแอปเปิลมาจากต้นแอปเปิลได้เพราะเราเห็นผลของแอปเปิลถูกไหมฮะ เราก็บอกเฮ้ยเห็นคนใจร้อนก็ชอบดื่มเหล้าเนาะ เราก็เลยพูดได้ไงครับ แล้วเหมือนคนที่กินดินตัวนี้แล้วเขาชอบขึ้นมาเขาก็พูดเพราะมาว่าอร่อย อร่อย อร่อยอย่างเงี้ย เราก็จะประมาณได้ อ๋อ อย่างนี้ตรงกับที่เขาเล่าสืบๆกันมา เราก็จะพอเห็นนะครับ อ่า เขาเล่าสืบๆกันมา เราก็จะพอเห็นว่า เอ้ย มันเข้ากันได้นะ คำพูดใดนะครับ เหมือนกับว่าเราเบิกความในพยานเนี่ย เราเบิกความนะครับ พยานหลายปากให้การตรงกัน เราก็เชื่อถือได้ว่าสิ่งนั้นเป็นความจริงนะครับ พยานหลายปากนะครับ อ่า ให้ข้อความตรงกัน เราก็เชื่อถือได้ว่าเป็นความจริงนะครับ เหมือนเราเห็นผลอยู่แล้วเนี่ย อืม คนที่เขาชอบสิ่งนี้แล้วเขาคอมเมนต์มาเพราะๆเนี่ย อ๋อ แสดงว่านะมาจากภูมิที่สูงนะครับ อ่า ส่วนที่คนกินแล้วไม่ชอบนะครับ อ่า อ่า คนกินไม่ชอบกลางๆก็มีนะครับ อาจจะเป็นธาตุลมก็ได้นะ